สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมทู BMW Genius ครับ และในวันนี้ครับเรามาอยู่กับนี่เลยครับ เจ้า BMW i ห้า ครับ เอ็ม หกสิบ ครับเขามาพร้อมกับรหัสตัวถังที่เรียกว่า xDrive ครับ บ่งบอกครับความเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นแบบ Dual Motor ครับ มี ให้พละกำลังสูงสุดเลยครับ อยู่ที่ หกร้อยหนึ่ง แรงม้าครับ ตัวแบตเตอรี่เองมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ แปดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟหนึ่งครั้งครับวิ่งได้สูงสุดเลยนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก กิโลเลยนะครับ และความเป็น M ครับ บริเวณด้านหน้าครับเขามาพร้อมกับหน้ากระจัง Black High Gloss Shadow Line แบบนี้ครับ เพื่อทำให้ตัวรถดูมีมิติมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมซ่อนฟังก์ชันเข้าไปครับในตรงนี้ครับจะเป็นหน้ากระจัง Iconic Glow ครับ เวลาที่เราวิ่งไปในยามค่ำคืนครับ จะมีแสงไฟบริเวณล้อมรอบหน้ากระจังครับ เพื่อบ่งบอกความเป็น BMW i ห้า คันนี้เลยครับ และคันนี้ครับมาพร้อมกับสีพิเศษเลยครับ Tansan Night Blue ครับที่เป็นสีพิเศษเปิดตัวมาพร้อมกับ BMW i ห้า โดยเฉพาะเลยครับ มาบริเวณด้านหน้าอีกนิดนึงครับ ตัวไฟหน้าเองมาพร้อมกับเทคโนโลยีไฟหน้าเรียกว่า Adaptive แอล อี ดี นะครับ เปิดปิดเองอัตโนมัติสูงต่ำเองได้ แล้วก็แหวกหลบสิ่งของได้ด้วยครับ ถัดมาครับบริเวณด้านข้างครับ มาพร้อมกับล้อ M แบบ M Individual ครับ ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ เป็นลายสี two-tone bi-color ครับ ด้านในครับซ่อนความเป็นสปอร์ตใส่คาลิปเปอร์เบรก M สีแดงเข้าไปแบบนี้ครับทำให้ตัวรถมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญครับ ขาดไม่ได้เลยเมื่อมีความเป็น M แล้วครับ กระจกมองข้างครับ แบบนี้เลยครับ มีครีบเพื่อบ่งบอกความเป็น M เพื่อเสริมในเรื่องของหลักพลศาสตร์แอโรไดนามิกครับทำให้ตัวรถเองมีการยึดเกาะถนนที่ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ และคันนี้ครับ ไม่ว่าเราจะมองในมุมมองไหนก็ตามนะครับ เรารู้ได้ทันทีครับว่าคันนี้คือ i ห้า ครับ เพราะบริเวณ ตรงนี้ครับ Hofmeister Kink ครับ มีตัวเลขบ่งบอกความเป็น ดี ห้า ครับ อยู่ตรงนี้เลย เมื่อเปิดประตูเข้ามาครับ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยในเรื่องของตัวลำโพงครับ คันนี้มาพร้อมกับลำโพง Bowers and Wilkins ครับ ที่เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ครับทำให้ เวลาเราขับขี่ไปบนท้องถนนครับ เพิ่ม ความสุนทรีครับกับเครื่องเสียงไปได้ด้วยครับ แล้วก็ตัว Interaction Bar ครับ มาพร้อมกับลวดลายใหม่ พร้อมซ่อนในส่วนของตัวฟังก์ชัน Child Text ครับ เช่นในปุ่มของล็อกรถและปลดล็อกครับ แล้วก็ปุ่ม Memory Seat เข้าไปใน Interaction Bar ด้วยนะครับ ที่สำคัญความเป็น BMW i ห้า นะครับบนพวงมาลัยครับ บ่งบอกความเป็น M ครับ Stitching ครับ เดินด้ายด้วยแถบสีสามสีครับ ฟ้าน้ำเงินแดงครับ เพื่อบ่งบอกความเป็น M ในคันนี้เลยครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยครับ ตรงบริเวณกึ่งกลางด้านบนครับ มาพร้อมกับ lane marker ครับ ก็คือเป็นตัวในส่วนของ mark ตำแหน่งจุดศูนย์กลางครับของพวงมาลัย และที่สำคัญครับ เมื่อมีความเป็นไฟฟ้าแล้วเขายังมาพร้อมกับเทคโนโลยีเรียกว่า e-boost ครับ ตรงนี้นะครับเพื่อช่วยในเรื่องของอัตราการเร่งที่ดีครับ ในเวลาที่เราต้องการเร่งแซงหรือต้องการใช้ความเร็วนั่นเองครับ แล้วก็ตัวภายในห้องโดยสารครับ เราจะสังเกตได้เลยครับ ตัวแผงคอนโซลครับ มีการตกแต่งด้วยเป็นลายคาร์บอนแบบนี้ครับทำให้ตัวรถดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น บริเวณหน้าจอครับมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นรูปแบบใหม่เรียกว่า โอ เอส แปดจุดห้า ครับ ทำให้ตัวหน้าจอเองมีการใช้งานที่ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ แล้วตัวหน้าจอยาวฝังติดไปกับแผงคอนโซลทำให้ตัวรถเองดูมีความเรียบหรูดูแพงเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยครับ และที่สำคัญเลยครับ ตรงบริเวณชุดคอนโซลกลางครับ มาพร้อมกับปุ่ม iDrive ครับที่เป็นแบบคริสตัลของ Swarovski แบบนี้ครับ พร้อมด้วยคันเกียร์แบบ e-shifter แล้วครับ สามารถเราดันขึ้นดันลงแบบนี้เท่านั้นเองได้เลยนะด้วยนะครับผม และนี่ครับ ทุกอย่างครับบ่งบอกความเป็น M ครับ ตัว belt นิรภัยครับ มาพร้อมกับสีแถบสามสีของความเป็น M ครับ และสำหรับห้องโดยสารบริเวณตอนหลังนะครับ สำหรับตำแหน่งบริเวณหลังเบาะทั้งผู้ขับขี่และผู้นั่งโดยสารตอนหน้าครับ เรายังมีตัวนี้ครับ ยู เอส บี ซี นะครับ เอาไว้รองรับในกรณีที่เราต้องการชาร์จแบตบริเวณนี้ให้ถึง สอง ตำแหน่ง และตรงกลางครับเรายังมี ยู เอส บี ซี ให้อีก สอง ตำแหน่งแบบนี้เลยครับ เท่ากับว่ารถคันนี้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้สูงสุดทั้งหมด สี่ เครื่อง และยังมาพร้อมกับหน้าจอแอร์ครับ เป็นรูปแบบใหม่เป็น touch screen แบบนี้ด้วยนะครับ เราปรับอุณหเราสามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้ เท่ากับว่า BMW i ห้า เอ็ม หกสิบ คันนี้มาพร้อมกับแอร์แยกอิสระแบบ สี่ โซนเลยครับ และที่สำคัญครับบริเวณบนหลังคาครับ มาพร้อมกับหลังคาพาโนรามา แบบนี้ครับ เพื่อเพิ่ม แสงสว่างให้กับภายในห้องโดยสาร ในเวลาที่เราเดินทางไปยามค่ำคืนได้ด้วยครับผม สำหรับบริเวณตอนหลังของ BMW i ห้า คันนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความเป็น BMW M ครับ เรามี ducktail แบบนี้ครับ หรือสปอยเลอร์ด้านหลัง เป็นสีดำ black high gloss แบบนี้ เพื่อให้ตัวรถดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มีป้ายแดดครับ บ่งบอกความเป็นตัวแรงครับ คือ เอ็ม หกสิบ ครับ และที่สำคัญเลย ไฟท้ายเป็นรูปทรงแบบ L shape แบบ สอง ชั้นอย่างนี้ เป็นแบบสามมิติทำให้ตัวรถดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วบริเวณตรงนี้ครับ รองรับการชาร์จกับ BMW i ห้า คันนี้ครับ เราสามารถชาร์จ ดี ซี fast charge สูงสุดได้อยู่ที่ สองร้อยห้า กิโลวัตต์อาวเลยครับ แล้วก็ เอ ซี เวลาเราชาร์จไฟบ้านด้วย BMW i Wallbox ครับ รองรับกำลังชาร์จสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์อาวครับทำให้เวลาเราชาร์จด้วย ดี ซี อยู่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง นิดๆเท่านั้นเองครับ ก็แบตเตอรี่เต็มเรียบร้อย ส่วนชาร์จด้วย เอ ซี ยี่สิบสอง กิโลวัตต์อาวจะอยู่ราวราวสักประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นครับ แบตเตอรี่ก็จะเต็มเรียบร้อยครับ และสำหรับ BMW i ห้า M หกสิบ คันนี้ครับ เขามาพร้อมกับราคาค่าตัวเพียงแค่ ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองครับ พร้อมแพ็กเกจ บี เอส ไอ และ warranty ดูแลตัวรถ ให้ลูกค้าแบบจุใจไปเลยครับ อยู่ที่ สี่ ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง และลูกค้าสามารถขยับเป็น บี เอส ไอ Ultimate หรือ warranty แบบ Ultimate ได้เป็นที่ หก ปีแบบไม่จำกัดระยะทางครับ และลูกค้าสามารถใช้งานรถยาวๆได้เลยครับ เพราะตัวแบตเตอรี่เรารับประกันให้สูงสุดอยู่ที่ แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดครับ ที่อยากสัมผัสตัวรถจริง ๆ อยากมาทดลองขับ สามารถทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage ครับ BMW PlatinoMotor หรือเข้ามาเยี่ยมชมที่โชว์รูม BMW PlatinoMotor ที่จังหวัดนครปฐมได้เลยครับสำหรับวันนี้ผม ทู BMW Genius ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ